สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องหัวปัก ชาแนล และคลิปนี้เราก็จะมาสอนการหาสีฮาคิกันนะครับ โดยในคลิปนี้พี่จะสอนหาเฉพาะโลกสองนะ จริงๆที่โลกสามก็มีขายเหมือนกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม การหาสีฮาคิเนี่ยเราต้องตามหา เอ็น พี ซี ที่ขายสีฮาคินะครับ โดย เอ็น พี ซี เนี่ยเขาจะสุ่มเกิดไปทั่วเนาะ แต่ละเซิร์ฟนี้ก็เกิดไม่พร้อมกันนะ แล้วก็ขายสีไม่เหมือนกันด้วย เอ็น พี ซี ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ เป็นผู้ชายชุดขาว วิธีดูชื่อสีก็ดูตรง name นี้นะครับ เขาก็จะบอกชื่อสีมา เดี๋ยวเราไปเทียบตรงตารางนะ ว่าตรงกับสีอะไร ราคานี้ก็จะไม่เท่ากันนะครับ ส่วนบรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็คือระดับเนาะความหายาก และนี่ก็คือตารางสีที่พี่ว่านะครับ สีที่สิบสามเนี่ยหาค่อนข้างยากที่สุดละ เอาเข้าจริงนะครับ สีที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เท่านั้นที่ว่ามีประโยชน์นะ นอกนั้นก็แค่ความสวยงาม มาเริ่มที่จุดแรกเลยนะครับ จุดแรกเนี่ยตรงเกาะดอกไม้ยักษ์นะครับ ถ้า เอ็น พี ซี เกิดเนี่ยเขาจะเกิดตรงท่าเรือตรงนี้นะ ก็ให้เราเข้าไปพูดคุยได้เลยนะครับ อันนี้ไง ที่เขาบอกว่าเป็นสีพิเศษนะครับ จุดที่สองก็คือตรงเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับ ตรงที่เป็นลาวานะ เขาจะอยู่ตรงข้างบนปราสาทนี้นะครับ กระโดดขึ้นมาได้เลย นี่ จุดที่สามก็ตรงเกาะที่มีภูเขาน้ำแข็งใหญ่ๆนะ เขาก็จะอยู่ตรงท่าเรือตรงนี้นะ จุดต่อมาก็เป็นปราสาทน้ำแข็งนะครับ เอ็น พี ซี ก็จะอยู่ตรงกำแพงนี้นะครับ จุดนี้ก็กระโดดยากนิดนึงนะ จุดต่อมาก็เกาะที่ถูกลืมนะครับ เขาจะอยู่ตรงข้างของหัวกะโหลกนี้นะ ตรงนี้เลย และจุดสุดท้ายของโลกสองก็คือตรงเรือผีนี้นะครับ เข้ามาได้ ตรงเข้ามาเขาจะอยู่ใต้บันไดนี้นะ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลย ความจริงเพื่อนๆอยู่ตรงจุดไหนก็ได้นะ แล้วย้ายเซิร์ฟหาจะเร็วกว่าการมาตามหาทีละจุดนะครับ และทุกครั้งเนี่ยเขาจะสุ่มสีไม่เหมือนกันด้วยนะ ของแต่ละเซิร์ฟ ก็เลือกสีที่ชอบได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีฮาคิที่เราเคยซื้อมาแล้วนะครับ ให้มาที่คาเฟ่นะครับ มันจะมีทางลับอยู่ กดเข้าไป มันจะเป็นบันไดนะครับ โดดยากลงนิดนึง ให้มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ พอคุยเนี่ย เขาก็จะให้ตารางสีมาให้เรานะ ว่าอันไหนที่เรามีแล้ว ถ้ามีแล้วเราก็กดเปลี่ยนได้เลยนะ กดตรงข้างหลังนะครับ ถ้ายังไม่เปลี่ยนก็อาจจะต้องซื้อ แต่ถ้าซื้อเนี่ยต้องจ่าย Robux นะ ที่โลกสามก็มีเหมือนกันนะครับ อยู่ตรงแมนชั่น ก็เข้าไปกดได้เลย กดข้างหลังเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นการเปลี่ยนสี เอาเข้าจริงประโยชน์ของสีฮาคิเนี่ย จะมาเห็นผลตอนที่เรามาทำ quest ตีแอดมินนะครับ เขาจะให้เราเหยียบตามจุดนะครับ โดยจุดแรกเนี่ย เขาจะให้เราใช้สีขาวพิเศษเหยียบนะ เราต้องมีสีขาวพิเศษก่อนถึงจะเหยียบได้ ถ้าเหยียบได้ก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ จุดต่อมาก็จะอยู่บนยอดหอคอยนี่นะ โดดขึ้นมายากนิดนึง จุดนี้ต้องใช้สีชมพูพิเศษเหยียบนะครับ โอ้โห ไม่รู้จะห้าวไปไหนคนนี้ โอเค และจุดสุดท้ายใช้สีแดงพิเศษเหยียบนะครับ ถ้าเหยียบครบทั้งสามจุดแล้วเนี่ย เราก็หาถ้วยมาเสกแอดมินมาตีได้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้พี่ไม่มี และนี่ก็เป็นคลิปว่าด้วยเรื่องสีของฮาคินะครับ ความจริงมันจะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีฮาคิสายรุ้งเนาะ อันนั้นต้องทำ quest นะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แหม่ข้างหลังนี่ก็ห้าวกันเหลือเกิน ตีกันไม่หยุดเลย